สวัสดีจ้า คุยกันยามเย็นกับกบน้อยเด้อจ้า วันนี้มาพูดคุยเล่นเฉยๆ จ้า อันนี้เมื่อวานจะเล่าให้ฟัง เมื่อวานนี้ไปงานบุญกฐินที่วัดฮ่องกงธรรมารามใช่ไหมล่ะ วัดฮ่องกงที่วัดไทยที่อยู่ในฮ่องกงอะนะ ไปอีกที่หนึ่งอะนะ นั่งรถไป ไปกับสามี โอ้ย กว่าจะหารถ กว่าจะนั่งรถไป โอ้ย แล้วออกไปเป็นชั่วโมงจ้ะพี่น้อง กว่าจะไปถึงวัดอะ พอดีไปถึงพระฉันเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> ทีนี้ก็ไปกิน ไปโรงทานก็ไปทำบุญทำอะไรเสร็จก็งานก็ยังไม่เสร็จแล้วนะ เพราะว่ารีบกลับ เพราะว่าสามีจะไปเดินเขาจ้ะ สามีจะไปเดินเขาใช่ไหมล่ะ ทีนี้ก็รีบกลับบ้านไปซื้อกับข้าว ลงรถแล้วก็ไปซื้อกับข้าวมา ไปนั่งรถไฟฟ้ามา ไปนั่งรถไฟฟ้ามาจะเล่าให้ฟัง มีผู้ชายคนหนึ่งที่ตอนที่นั่งรถไฟฟ้ามา เขาก็มองมองมองฉัน พอดีว่าเมื่อวานนี้แต่งตัวนะคะ แต่งตัว แต่งหน้าแต่งตาอะไรนี่ไง ใส่ชุด ก็ไม่ใช่ว่าสวยอะไรละนะ พูดถึงอะนะ แต่งชุดธรรมดานี่แหละ แต่ว่าแต่งหน้าแต่งตาไป ทีนี้คนก็มอง ทำผมไดร์ผมเสร็จเรียบร้อย ไม่รู้คนมองยังไง เขามองยังไงก็ไม่รู้นะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันน่ะ พอนั่งรถมาคนก็มอง เออ พอนั่งรถไฟฟ้ามาตอนไปกับผัวเนี่ยนะ คนก็ยังมองนะ เออ พอนั่งรถมาก็คนก็มอง มองแล้วมองอีก มันมองหัวยันจรดเท้านะ มันมอง มันมองอะไรก็ไม่รู้นะ พอดีลงรถมา ผัวบอกว่า มีผู้ชายคนหนึ่งมันมองเธอ บอกว่าผู้ชายคนนี้มันมองเธอ หัวจรดเท้าเลย มันไม่รู้มันมองอะไรของมัน ฉันน่ะเป็นคนที่เด่นชัดตรงหน้าอก เออ ฉันเด่นชัดตรงหน้าอก แต่ทีนี้พอดีฉันแต่งหน้าแต่งตา ฉันเสริมสวยด้วยไง ฉันเสริมสวย ฉันแต่งหน้าแต่งตามาใช่ไหมล่ะ ฉันแต่งหน้าแต่งตาแล้วทีนี้ฉันเป็นคนมีหน้าอกใหญ่ ฉันเป็นคนหน้าอกใหญ่ เออ วันนี้คนก็มองจุดเด่นของฉันคือหน้าอกไง คนเขาก็มองใช่ไหมล่ะ เพราะฉันแต่งหน้าแต่งอะไรด้วย มันคงจะสวยแล้วนะ คิดว่านะ มันคงจะดูแล้วสวยนะนะ สเปคนะนะ มันคิดว่าอย่างนั้นนะนะ สเปคใครสเปคมันเด้อล่ะ <laughs> ผัวก็บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมอง พอเราลงรถออกมาแล้วนะ ลงรถออกมาแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งมาอยู่ข้างหลังเรา มันข้างหลัง มันเดินมาข้างหลังอะนะ ลงรถแล้วนะ มันบอกว่า bye bye เออ มันบอกกับเราบอกว่า bye bye จ้ะ 我今日咧就講嗰啲笑話俾大家聽下。琴日咧我就去呢個間泰國廟嘅啊，我又化妝啊，着普通衫嘅，化妝啊， 我個人咧身材突出係個胸嗰位嘅啊，咁啊有個麻甩佬咧，我香港人都幾多下啲麻甩佬啊，好鍾意望住我頭到落腳啊，望頭到落腳啊，係咁望望望望住我，我落車係佢一個行行我喺後邊嗰度，佢又話拜拜咁樣喎，佢又同我講話拜拜喎，我冇擰擰冇擰翻轉頭啊，冇擰望住佢㗎。我知道佢有喺後邊咧，有人跟住我落車啊嘛。咁佢又我見到佢少少嘅，佢話拜拜咁樣啊，同我講拜拜。咁我老公就話咧，我老公同我一齊啊嘛，係嘛？我老公話有麻甩佬啊，喺及住你好耐㗎啦，望頭都落腳咁樣講，望頭都落腳，因為我同老公係坐唔同個位啊嘛，我又企嘅，我老公就坐低嘅啊，所以就有個男人咧就係及住我嘅啊，就望住我嘅。咁啱我又突出個胸位嘅，我個胸位比較突出嘅，同埋咧我又set 頭啦，我有整頭髮，我又吹頭啦，我又扮靚啦，係嘛？所以啊平時咧就唔打扮，就去買餸咧就唔化妝㗎，就好普通，冇人理我嘅平時啊。咁我又打扮啦，又化妝啦。咁好多嗰啲麻甩佬咧就會有興趣嘅啊，唔知點解啊？啊男女我留意咧，如果我化妝嘅話，我 set 頭髮，我扮靚嘅話咧，就好好好多嗰啲吸引人啊，唔知點解嘅，我仲唔明嘅。 <laughs> 我覺得我自己去普普通通嘅咁師奶，普普通通師奶咁嘅啫啊，冇咩特別嘅。我覺得我自己唔算靚㗎，但係咧唔知點解好多人都係咁鍾意望住我啊！有嗰啲啊魚檔咧，好鍾意撩我嘅魚檔啊，靚女啊乜乜啊化妝好靚啊，啊好省鏡啊乜乜乜乜，好鍾意撩嘅，講下笑話即係熟咗啦啊，熟咗嗰啲就唔同㗎啦，係嘛？熟咗嗰啲就唔 OK 㗎啦，講嘢就冇問題㗎啦嚇。咁啊唔熟嗰啲咧就係有問題㗎啦，係咪先？哇！原來啲香港啊好多麻甩佬㗎，原來。 <laughs> 如果我化妝咧，真係啊，唉，着火啊似啊， <laughs> 成條街都着火啊！如果扮靚啊，而家普普通通咁啊化妝咧，就係有啲嘢吸引人啦啊！你話啦，我唔算得，我覺得我自己又唔係靚啦，又咩冇，唔知點解係啲好多人咧好鍾意啊，見到我扮靚，好鍾意撩人啦，好鍾意特別有興趣嘅，唔知點解啊！後生又係咁嘅，後生嗰啲男仔又係嘅，好中意望住我嘅啊！有啊，從來有啲男仔咧，廿幾歲同一齊搭 lift 啊，想問我叫咩名啊？你幾多歲啊？咁樣噶，曾經有呢啲噶，佢話佢28歲喎，佢話佢睇唔出我啊，50幾歲啊，我50幾歲人啊。佢話睇落去好似24歲咁樣個。 <laughs> ฉันจะเล่าให้ฟังฉันบอกว่ามีทั้งคนแก่คนหนุ่มนี่เข้ามาแบบว่า <coughs> มันมีอะไรพิเศษเวลาฉันแต่งหน้าเวลาฉันแต่งแบบดีๆหน่อยนะมันจะมีอะไรแบบมันเหมือนก็จะมีแบบอันตรายนะพูดถึงอะนะตอนที่จะมีทั้งคนแก่มีทั้งคนหนุ่มคนแก่นะรู้สึกว่าจะมีอะไรแบบเป็นพิเศษนะมันมีเสน่ห์อะไรเป็นพิเศษก็ไม่เข้าใจนะเราจะเล่าให้ฟังตอนที่ขึ้นลิฟต์นะตอนที่ลงลิฟต์ไปอะนะก็จะมีผู้ชายคนนึงเขาบอกเธอชื่ออะไรอ่ะเธออายุเท่าไหร่อ่ะจะถามฉันนะฉันบอกฉันแก่แล้วฉันอายุ50กว่าแล้วเธอเขาบอกทีนี้ฉันยังไม่ได้ถามเขาเขาบอกเขาอายุ28เขาบอกว่าเขาดูไม่ออกเลยว่าเธออายุ50กว่าเขาบอกฉันดูเธอแล้วฉันดูแล้วกะประมาณนะเธออายุ24เขาว่าอย่างนั้นนะเขาว่าฉันอายุ24แล้วเธอนะ <laughs> ฉันอายุ50กว่าแล้วฉันแก่แล้วอีกไม่กี่ปีฉันก็60แล้วพูดถึงอะนะพูดถึงมีแบบว่าฉันจะเล่าให้ฟังว่าเวลาฉันแต่งหน้าแต่งตาเวลาฉันแต่งตัวดีๆเนี่ยจะมีแบบว่ามันเป็นจุดอะไรเหมือนมันจะอันตรายยังไงบอกไม่ถูกนะมันเป็นจุดเด่นนะสำหรับผู้ชายชอบมองชอบมันเหมือนว่ามันมีเสน่ห์นะ <coughs> มันเหมือนว่าเวลาเราแต่งตัวดีๆแล้วมันเหมือนมีเสน่ห์มันเหมือนว่าตัวเราจะอันตรายนะพูดถึงนะ <coughs> เนี่ยเสียอย่างเดียวที่ว่าอ้วนไปหน่อยถ้าฉันลดความอ้วนได้นะฉันจะสวยเช้งกระเดะแล้วจะสวยมากเลยนะจะบอกให้นะ <laughs> 如果我減到肥咧，我更加後生啲啊！啊，而家我咁肥啦，我咁肥啦，啲人睇落去好似我24歲咁樣啊！我50幾歲噶啦，我啊，我希望我減到肥之後咧，我更加睇到18歲啦。我想睇啲人睇咗我18、19歲啊！我要努力減肥啊！話俾你聽啊！ <laughs> ก็จะพยายามลดความอ้วนให้ได้สัก40 45กิโลประมาณนี้นะฉันคิดว่าฉันจะสวยมากกว่านี้เลยจะมีแบบอะไรพิเศษจะต้องมีแบบว่าสายตาคนพิเศษจะจ้องมองฉันแน่นอนแน่นอนเลยฉันคิดว่านะขนาดตอนนี้ขนาดฉันอ้วนขนาดนี้เวลาฉันแต่งหน้าออกไปข้างนอกนะคนเขายังมองเลยอ่ะ啊，好多馬甩佬啊，扮靚嗰時啊，好多馬甩佬啊，夾住我噶，話俾你聽啊！
如果減到肥之後咧，更加靚啲啊！話俾你聽，ถ้าเกิดฉันลดความอ้วนได้นะฉันจะสวยมากเลย ฉันจะบอกให้นะ เออ เออ อย่าว่าไปนะ อย่าว่าไปนะ ตอนนี้กำลังลดความอ้วนอยู่จ้า เดี๋ยวรออีก เดี๋ยวรออีกสัก ที่จริงคิดว่าปีนี้จะลดความอ้วนให้ได้ แต่ว่าผิดหวังจ้ะ ไม่ประสบความสำเร็จในการลดความอ้วนนะคะ ปีนี้นะคะ ต้องไปประมาณสักเนี่ย เริ่มแล้วล่ะ เริ่มลดแล้วล่ะ จะเริ่มลดน้ำหนักแล้วล่ะเนี่ย ตอนเนี้ยนะ ที่จริงลดมาเรื่อยๆนั่นแหละ แต่ว่ามันลดไม่ได้สักที แต่ว่าฉันคิดว่าปีหน้าเนี่ยจะลดให้ได้สัก 40 กว่ากิโลเนี่ยจะได้หรือเปล่า ลองดูนะคะ มาลองดูว่าจะลดน้ำหนักได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาลองดูกัน เดี๋ยวมาลองมาเจอกันใหม่จ้ะ มาเจอตอนจะทำคลิปแบบสวยๆ แบบลดน้ำหนัก แล้วจะทำแบบ แบบดูแล้วจะว้าวเลยนะ เออ ไว้ก่อนนะ ไว้ก่อนนะ ติดไว้ก่อนนะ ตอนนี้พูดไปก่อนนะ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะ ต้องมาลองดูกันจ้า ต้องมารอชม รอดู รอลุ้นกันนะคะ ว่าจะลดความอ้วนได้สำเร็จไหม มาดูกันจ้า 大家要睇我減到肥成功啦。好啦，再見啦，大家，拜拜。